สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ และน้ำตาลก็นำรถหล่อๆมาฝากพี่ๆ FC อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Everest Train นะคะ บอกเลยว่ารุ่นเริ่มต้นแต่แต่งหล่อออกมามองไม่ออกเลยค่ะ ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าตอนนี้ลดราคาพิเศษนะคะลดไป 148,000 บาทเลยนะคะ ราคาจะลดเหลือ 1,249,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โหนะคะ บอกเลยว่าราคาดีมาก แล้วก็แต่งหล่อรอบคันอีกต่างหากนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่อง 2,000 นะคะ ดีเซลเนาะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะกำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ 170 ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตร บอกเลยว่าเหลือๆเลยค่ะพี่ๆเนาะ มาเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมกันดีกว่า น้ำตาลเสริมหล่ออะไร ให้พี่ประสิทธิ์แล้วก็พี่เขียวบ้างนะคะอ่ะอย่างแรกเลยค่ะ ที่เห็นสีแบบนี้บอกก่อนว่ามันไม่ใช่สีที่มาจากโรงงานนะคะเป็นสีที่น้ำตาลแรปสติกเกอร์เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เรียกว่าสีเทาแลมโบนั่นเองนะคะ ที่เป็นที่ยอดนิยมสุดๆนะช่วงนี้เลย แล้วก็หล่อสุดๆด้วยแรปเทาแลมโบเนี่ยครึ่งคันแรปดำเงาอีกครึ่งคันนะคะ เพิ่มความหล่อความเท่เข้าไปแรปทำไมนะคะหนึ่งเลย สวยงามเนาะ 2ป้องกันสีรถเดิมเนี่ยนะคะให้คงสดใสเหมือนเดิมเหมือนวันที่ออกจากป้ายแดงเลยนะคะเพราะมันเป็นป้องกันก็เรียกว่าป้องกันแสงแดดนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ลบรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะพี่ๆโอ้โหดีมากๆเลยนะ แล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาพี่ๆแบบโดนหินโดนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรอยใช่ไหมเดี๋ยวเวลาตากแดดเยอะๆค่ะเขาจะลบรอยไปเองด้วยนะ ประมาณนี้เนาะมาดูชุดแต่งกันดีกว่า ชิ้นแรกเลยอะคริลิกค่ะ ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะ ไม่ได้มาจากโรงงานเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ซึ่งเจ็ดสีเลือกได้ดำด้านดำเงาเลือกได้เลยค่ะ ชิ้นถัดมาค่ะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติม กระจังหน้าเรียกว่ากระจังหน้าทรงวิกเตอร์เวอร์ชัน2 หรือ V2 นั่นเองค่ะ ใหม่ล่าสุดเลยเจ็ดสีของเขาเนี่ยพื้นเนี่ยเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะพี่ๆตัดด้วยแถบ3สีแบบนี้ซึ่งเป็นสติกเกอร์ที่ติดเข้าไปเอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ จะเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้ ก็ดีไซน์ได้ตามใจชอบนะคะ อันนี้เลือกเป็นสีฟ้า น้ำเงิน แล้วก็ชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะ ถัดมาค่ะ ไฟด้านข้าง เป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วแต่แสงเนาะถ้ามืดๆกลางคืนก็จะเป็นสีน้ำเงินเลยกลางวันก็จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ ซึ่งเลือกได้สีฟ้าสีขาวเลือกได้ตามใจชอบเลย ไฟหรี่3ดวงค่ะนะคะ เป็นแสง LED อันนี้ก็เลือกได้เช่นเดียวกันคันนี้เลือกเป็นสีขาว ขาวส้มเลือกได้2สีนะ สีอื่นไม่มีนะอ่ะถัดมาค่ะ เด่นๆหล่อๆของคันนี้ก็คือพี่ม้ามัดแต่งแบบนี้ค่ะ เป็นสีทองนะคะ มี3ไซส์ให้เลือก อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไซส์กลางเนาะก็จะมีไซส์เล็ก ไซส์กลางก็คือแบบนี้เลยเท่านี้เลย แล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย สีก็เลือกได้โครเมียมดำเงาดำด้านแดงเขียวก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะอ่ะถัดมาค่ะสเกิร์ตด้านหน้านี่เลยนะคะ เป็นงานของ Victor นะคะ V2 หรือเวอร์ชัน2 นั่นเองก็คือใหม่ล่าสุดเลยเนาะครอบก็ไปนะคะ ไม่ได้ถอดกันชนเดิมออก แต่เรา wrap สีนะคะ ตรงนี้เป็นสีเทาแลมโบอันนี้เป็นสีดำเงานั่นเอง ถัดเป็น 2 แถบแบบนี้ และเราก็ wrap เพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ให้มันเป็นสีดำเงาเพราะอะไร เพราะว่ารถเดิมเนี่ยเป็นสีเทาเข้ม ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มเช่นเดียวกัน อันนี้เราต้อง wrap เพิ่มเติมให้มันแบบ ลงตัวสุดๆเลยนะคะเว้าตรงไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีมาด้านข้างตัวรถค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ คิ้วซุ้มล้อก็เป็นงานของวิกเตอร์แบบหยักสีดำเงาแบบนี้ขนาด 3 นิ้วนั่นเอง ซึ่งก็จะมีแบบหยักแบบเรียบนะคะ เล็กๆก็มีก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะคันนี้ ล้นไหมล้นนิดนึงนะคะ ประมาณ 1 นิ้วเพราะอะไร เพราะว่าเราใส่ยางที่เป็นออฟโรดเข้าไป ยางเดิมเนี่ยเป็นขอบ 18 แม็ก 18 นะ อันนี้ยัดใส่เป็น 20 ให้เลยนะคะ มาชมยางกันดีกว่า นี่ค่ะ ยางเนี่ยอย่างที่บอกเป็นขอบ 20 เป็นยางของดีเซนตินะคะ ดอก AT Auto Rain นะคะ ซีรีส์ยาง 275 55 ขอบ 20 นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็น on-road หรือออฟโรดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยางตัวนี้รีดน้ำได้ดีนะคะ เสียงไม่ดังเป็นยางไทยนะพี่ๆคันนี้ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดความสูงเดิมที่มาจากโรงงาน ที่มันดูสูงว่าเราใส่ออฟโรดเข้าไปยางออฟโรดเข้าไปเนาะไล่แม็กค่ะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้พี่สิทธิ์เลือกเองนะพี่สิทธิ์เลือกเอง เป็นสีดำเงาตัดกลิบสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะพี่ๆเนาะสวยมากเลยนี่ เป็นขอบ 20 นะ ซึ่งลายแม็กก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายอ่ะประมาณ 30 ลายอ่ะแต่ลูกค้าเลือกอยู่ไม่กี่ลายหรอกที่มันหล่อๆนะ มาด้านข้างตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ wrap ตรงคิ้วตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำเงา เพราะของเดิมมันจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างอันนี้ wrap เพิ่ม สีเดิมเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถ และเป็นดำเงาให้เรียบร้อยค่ะ ติดเบ้ารองมือเปิดสีดำเงาเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ครอบมือจับเรียบร้อยนะคะ เพราะอะไร ถ้าไม่ครอบก็จะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถมันก็จะไม่สวยนะพี่ๆบันไดข้างเนี่ยเดิมๆนะที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว เป็นสีดำแบบนี้เลย ขอบข้างก็ดำด้านอยู่แล้ว ติดฟิล์มเรียบร้อยค่ะกันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อย ส่วนราวหลังคาเนี่ยเป็นสีดำด้านที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะพี่ๆไม่ได้ wrap เพิ่ม เรา wrap หลังคาครึ่งคันเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อตัดให้มันดูแบบ ดูหรูแล้วก็พรีเมียมขึ้นนะ ถ้าเป็นเทาแลมโบทั้งคันมันก็สวยแหละ แต่สวยคนละแบบกันก็พี่ๆเลือกได้นะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะ มาเดี๋ยวให้ชมภายในตัวรถนะคะกุญแจ keyless นะพี่ๆสอดมือปุ๊บเปิดประตูได้เลย เวลาล็อกก็กดตรงเนี้ยล็อกได้เลยเช่นเดียวกันนะ นี่ เห็นไหมรถเดิมเป็นไง เป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้ค่ะ แต่ลูกค้าไม่ชอบอยากได้เทาแลมโบก็จัดให้ค่ะ อันดับแรกเลยเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้ค่ะ ที่มาจากโรงงานนะคะ คือเกรดพรีเมียมที่จากโรงงานเลย สามารถปรับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะพี่เลื่อนปรับได้เลยได้ 8 ทิศทางนะ อันนี้เอ็นหลังขึ้น อันนี้ค่ะกลมๆเนี่ยเบาะนวดเบาะนวดนะคะ นวดได้จริงนะ มาถัดมาค่ะ เดี๋ยวปิดก่อนโอเคถัดมานะคะ ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังค่ะพี่มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าเนี่ยเป็นออโต้นะคะ เวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บนะคะเดี๋ยวลองนะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทได้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคสตาร์ทปุ๊บนะคะรถก็เนี่ยไฟเนี่ยจะวิ่งไปออโต้พี่สังเกตนะคะ นี่ไปออโต้แล้วเห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยนะคะเขาไปเองเลย ถ้าจะปิดก็ปิดตัวนี้ค่ะ ปิด ไฟหรี่นะคะ อันที่ 2 อันที่ 3 ก็คือ A ก็คือออโต้นะคะ 4 ก็คือเปิดปิดไฟปกติ manual นะ แล้วก็สามารถปรับไฟตรงนี้ค่ะ ได้ถึง 4 ระดับนะพี่นี่ สมมุติว่าเราบรรทุกข้างหลังหนักๆมีคนแบบน้ำหนักเยอะๆนั่งข้างหลังได้ไหม หน้ามันจะเชิดใช่ไหมคะ มันแยงตาคนอื่นเขาปรับได้นะพี่ถึง 4 ระดับปรับได้เลยตรงนี้เลยนะคะ นี่ ปุ่มนี้นะคะ เพิ่มแสงหน้าจอ ลดแสงหน้าจอปุ่มนี้ได้เลย มันปรับพร้อมกันทั้ง 2 จอนะ จอเรือนไมล์แล้วก็จอตรงกลางนะคะพี่อ่ะโอเค ขอดับเครื่องก่อน ปึ๊บ push start มีมาให้แล้ว ที่วางแก้ว 2 ฝั่งแบบนี้ค่ะ สายกาแฟ พวงมาลัยค่ะหุ้มหนังแบบนี้เลยที่มาจากโรงงานนะคะ ปรับได้4ทิศทางสำหรับพวงมาลัยเนาะ cruise control มีมาให้เรียบร้อยค่ะ สามารถ limit ความเร็วได้ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ทีละ 12 เครื่อง เชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะพี่รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะคะโอ้โหบอกเลยว่าออปชันจัดเต็มมาก หน้าจอกลางค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู หน้าจอกลางนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เหมือนมี iPad อยู่ในรถเลย มีขนาด 10.1 นิ้วค่ะ สามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะ มีแท่นชาร์จ wireless ด้วยนะ บอกก่อนนี่ ตรงนี้ค่ะ วางโทรศัพท์ชาร์จไปได้เลยเนาะ มีครบทุกอย่างอะ่ะ ส่วนตัวเกียร์ค่ะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed เนาะ สามารถบวกลบหัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย 6 เกียร์นะคะ พี่ๆขับอยู่เกียร์ D ใช่ไหม ก็ผลักมา M ได้เลยนะคะ ปุ๊บแล้วก็change เกียร์ อารมณ์เหมือนใช้เกียร์ธรรมดา ขึ้นเขาลงเขานะคะ ไว้เร่งแซงเร่ง speed อะไรอย่างเงี้ยพี่ๆเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าค่ะ นี่ตัวนี้เลย กดขึ้น ล็อก กดลงปลดล็อกนั่นเองนะคะ แล้วก็ auto start and stop นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว รถดับเองออโต้นะคะ แตะเบรกปุ๊บ แตะคันเร่งปุ๊บ รถก็จะสตาร์ทออโต้เช่นเดียวกัน แอร์ยังคงทำงานอยู่นะ โหมดการขับขี่ค่ะ สามารถปรับได้ถึง 4 โหมด กดปรับได้เลย โดยที่รถไม่ต้องจอดนะพี่กุญแจค่ะ เป็นกุญแจ รีโมทแบบนี้นะคะ 2 ดอกเลย นี่ภายในเรียบร้อยนะ กว้างไหมถุงลมทั้งหมด 7 ใบนะ เดี๋ยวให้ดูตอนหลัง นะ โอเค นี่นะคะ ตอนกลางนะคะ นั่งได้ถึง 3 คนเลยเนี่ย เบาะมันจะแยกพับ อิสระแบบนี้นะพี่นี่ เดี๋ยวน้ำตาลไปพับฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวไปพับฝั่งโน้น พับไม่ยากนะ คือนี่ตัวเล็กใช่ไหมแล้วก็ดึงขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถเอนได้อีกนะ เอนหลังได้นะ นี่ เรากดตรงนี้นะ ก็เอน เนี่ย เห็นความต่างไหมคะ ฝั่งโน้นคือไม่ได้เอนนะ ฝั่งนี้คือเอนแล้วนะคะพี่ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ พอดียังไม่ได้แกะเนาะ จะดึงออกมาได้เป็นที่วางแก้วที่พักแขนได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง เดี๋ยวจะพับไว้ให้เลยนะคะ ว่าดูความกว้างนี่ เวลาพับปุ๊บ เห็นไหมนะคะ เดี๋ยวพับฝั่งโน้น ไป เดี๋ยวดูด้านหลังกันต่อค่ะ โอเคนะคะ ด้านหลังตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างใช่ไหมคะ ครอบไฟท้ายสีดำเงาเรียบร้อยแล้ว เพื่อเข้าเซ็ตกับตัวด้านหลัง แต่ว่าไฟตรงนี้ตัวคาดตรงนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะ อันนี้คือมาจากโรงงานเลย เป็นอักษร Everest สีโครเมียมแบบนี้ โคมไฟดำแบบนี้นะคะ กล้องถอยมีมาให้แล้วขึ้นหน้าจอด้านในเลยนะคะพี่ๆเวลาเปิดฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ แต่ว่ามันไม่ยากอ่ะ เดี๋ยวกดได้ดูนะ กดปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ช่วยเขานิดนึงนะคะ ให้เขาขึ้นนิดนึง นี่ท้ายก็เป็นแมนนวลแบบนี้นะคะพี่เดี๋ยวมาดูความกว้างด้านในนะคะ ความกว้างด้านใน นี่เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือพับเรียบนะ คือนอนได้เลย คือนอนได้จริงๆนะ ปูเสื่อปูที่นอนคือให้ลูกเด็กเล็กน้อยนอนได้เลยค่ะ โรงแรมเต็มอะไรเงี้ย สามารถนอนได้นะคะ ประมาณนี้ เวลาดึงขึ้นมันไม่ได้เป็นไฟฟ้านะพี่ นี่ก็จะมีสายตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ ปึ๊บ เห็นไหม ไม่ยาก เวลาพับลงล่ะ แล้ว อยากให้ดูว่ามันพับแยกอิสระใช่ไหม สมมุติเราจะนั่งกินข้าวแล้วนั่งฝั่งเนี้ย อันนู้นทำเป็นโต๊ะได้นะ <laughs> ทำเป็นโต๊ะได้เลยโต๊ะอาหารใช่ไหมเห็นไหมมันไม่ได้พับแบบร่วมกันไง พับแยกอิสระนะคะ ซ้ายขวา นี่เวลาเอาลง กดตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยลงไปเงี้ยค่ะ เห็นไหม สบายสบายเลย อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ เวลาปิดฝาท้ายก็ดึงลงมาอย่างนี้ค่ะพี่ ดึงปุ๊บ ปุ๊บ ปิดได้เลย ยังไม่หมดนะ สเกิร์ตด้านหลังค่ะ ก็เป็นงานของวิกเตอร์เช่นเดียวกันเลย ใช้งานครอบเข้าไปนะคะพี่ๆนี่ เป็นสีดำเงาตัดกับแถบตรงนี้ค่ะ เป็นสีเทาแลมโบที่เรา wrap มานั่นเอง แล้วก็ดำเงาตรงนี้เนาะ ปลายท่อลูกค้าเลือกเป็น Infinity นะคะ แบบสีโครเมียมแบบนี้ ซึ่งที่จริงก็เลือกได้ จะมีปลายท่อเหลี่ยม ดำด้านดำเงาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ มาด้านข้างยังไม่หมด ครอบฝาถังน้ำมันเรียบร้อยค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย รถคลายล็อกอยู่ เปิดได้เลย ถ้าไม่ติดเกิดอะไรขึ้นคะ เป็นรอยนะ <laughs> เติมน้ำมันดีเซลนะพี่ๆรองรับถึง B20 เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ยูโรไฟแล้วนะ ต้องเติมตอนนี้ค่ะ AdBlue นะคะ ป้องกันก็ช่วยลดมลภาวะ ลดมลพิษ ลดควันบนท้องถนนนั่นเองนะ ถ้าหมดแบบหมดเลยอ่ะ เหมือนน้ำมันอ่ะ สตาร์ทรถไม่ติดนะ <laughs> เติมไม่ยากค่ะ เติมได้ที่ศูนย์ฟอร์ดทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้แบบโอ้โห หล่อแบบลงตัวสุดๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถ Ford ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ Ranger นะคะ4ประตู Cab นะ Wildtrak หรือ Stormtrak Raptor หรือจะเป็น Everest นะคะ ก็ติดต่อหาน้ำตาลได้เลย ที่เบอร์โทรค่ะ 080-711-8244 ค่ะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ น้ำตาลอยู่ที่กรุงเทพค่ะ อยู่โชว์รูมฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์สาขานวมินทร์78 ค่ะ มีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ฟรีจองค่ะนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย